สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kannika Khanthong ปัจจุบันอายุ 18 ปี กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนเทศบาลบ้านปากทาง และแรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันเลือกเรียนในสาขาวิชาการแพทย์แผนจีน สำนักวิชาการแพทย์บูรณาการ ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ ดิฉันเติบโตมากับการได้ฟังเรื่องราว การฝังเข็มและการครอบแก้วจากคุณแม่ตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนั้นดิฉันยังไม่เข้าใจว่าการรักษาแพทย์แผนจีนคืออะไร รู้แต่เพียงว่านั่นคือการรักษาศาสตร์หนึ่งของจีน แต่ยังไม่รู้รายละเอียด ผลลัพธ์ ความสำคัญ และวิธีการรักษาเหล่านี้ เมื่อโตขึ้น ดิฉันจึงเริ่มศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม จนเข้าใจว่าการรักษาแพทย์แผนจีนนั้น เป็นการมุ่งเน้นในการสร้างสมดุลให้ร่างกาย และการดูแลผู้ป่วยอย่างละเอียด ไม่ใช่แค่เพียงหายชั่วคราวเท่านั้น สิ่งนี้ทำให้ดิฉันเห็นคุณค่าในอาชีพแพทย์แผนจีน และเกิดแรงบันดาลใจทำให้อยากเรียนรู้ในศาสตร์นี้ให้ลึกขึ้น เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ป่วยให้มีทางเลือกในการรักษาที่เหมาะสมกับตนเอง ดิฉันจึงมุ่งมั่นที่จะเข้าศึกษาในสำนักวิชาการแพทย์บูรณาการ สาขาแพทย์แผนจีนของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ